กี่ฤดูกาล กี่รัฐบาล ก็ยังเหมือนเดิม พี่น้องครับ ผมยังจำได้ ตอนที่ผมเดินทางเข้ามาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการครั้งแรก ถนนหลายสายยังเป็นถนนลูกรัง ส่วนข้างทางนั้นเป็นบ่อปลา และ ที่ดินว่างเปล่า มีห้างสรรพสินค้า อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงอยู่หนึ่งแห่ง มีโรงหนัง อยู่ใกล้วงเวียนท้ายบ้านอยู่หนึ่งแห่งเท่านั้น รถเมล์ มีรถเมล์ร้อน สายยี่สิบห้า กับสายหนึ่งสี่ห้า ไม่มีรถไฟฟ้าเหมือนในปัจจุบัน ไม่มีตึกสูง